สวัสดีครับ สำหรับผู้ใช้ อี วี หลายท่านเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้ปลั๊กพ่วงนะครับ เพื่อเสียบชาร์จด้วยตัว portable charger หรือที่เรียกกันว่าชาร์จแบบฉุกเฉิน ก็อาจจะเป็นได้ว่าที่โรงรถไม่มีตัวปลั๊กให้ใช้ หรือออกนอกสถานที่หรือไปต่างจังหวัดบ้านญาติจำเป็นต้องใช้ปลั๊กพ่วงนะครับ ในคลิปนี้จะรีวิวทดสอบปลั๊กพ่วงขนาด สองพันสามร้อย วัตต์นะครับ ร่วมกับตัว portable charger ซึ่งตัวนี้กินกระแสที่ สิบ แอมป์นะครับ คือที่ตัว portable เนี่ยเขียนไว้ สิบแปด แต่อันเนี้ยวัดจริงๆแล้วชาร์จที่ สิบ แอมป์ เราจะดูว่า ปลั๊กพ่วงตัวนี้ ใช้แล้วรอดไหมนะครับ นอกจากนี้ก็มีคลิปที่เกี่ยวข้องอีกนะครับ เป็นคลิปที่รีวิวทดสอบกระแสชาร์จของ portable charger ก็คือ portable charger ที่แถมมากับตัวรถเนี่ย ชาร์จที่กระแสกี่แอมป์นะครับ แล้วก็มีคลิปเกี่ยวกับปลั๊กพ่วงนะครับทำปลั๊กพ่วงไว้ใช้สำหรับ portable charger ก็จะทำเองหรือดูเป็นข้อมูลเพื่อประกอบการเลือกซื้อก็ได้ครับ ลิงก์ที่เกี่ยวข้องนะครับ อยู่ที่ description ข้างล่างนะครับ ยังไงสนใจลองไปคลิกดูเผื่อได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ครับ ก่อนอื่นต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าถ้าจะทดลองเองต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ ระวังจะไหม้แบบนี้ อันนี้เป็นภาพจากสมาชิกในโซเชียลครับ จะเห็นว่ามีรอยไหม้จนขั้วเสียบเนี่ยขาดไปเลย ถ้าไม่มีประสบการณ์ครับอย่าทำ ก็แนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบครับ เผื่อจะได้ความรู้ อันนี้นะครับ ปลั๊กพ่วงที่เอามาทดสอบ มีมกครับ แล้วก็พิกัดบอกไว้ตรงนี้ สิบ แอมป์ แรงดัน สองร้อยห้าสิบ โวลต์ รองรับไฟบ้านเรานะครับ กำลังวัตต์ max สองพันสามร้อย วัตต์ ก็คือ สองจุดสาม กิโลวัตต์ครับ ไอ พี ยี่สิบ คือ Ingress Protection หมายถึงป้องกันวัสดุสิ่งของที่เป็นของแข็งเนี่ยขนาด สิบสองจุดห้า มิลลิเมตรขึ้นไป แต่ไม่ได้กันน้ำ เลขศูนย์ข้างหลังนี่คือไม่ได้กันน้ำนะครับ ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปของปลั๊กพ่วงครับ ตัวกล่องนะครับระบุไว้ว่ามี Circuit Breaker มาตรฐาน ไอ อี ซี หกศูนย์เก้าสามสี่ ก็เป็นมาตรฐานที่ว่าด้วยเรื่อง มี Circuit Breaker หรือ ซี บี อี นี่นะครับ Circuit Breaker for Equipment เดี๋ยวจะลองมาแกะดูข้างในนะครับ ตอนนี้พลิกดูด้านหลัง พิกัดกระแส Max บอกไว้นะครับ สูงสุด สิบ แอมป์ จากที่เคยทำรีวิวทดสอบกระแสชาร์จตัว portable charger ที่แถมมากับรถนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้กระแสที่ประมาณ สิบ แอมป์ บวกลบนิดหน่อยนะครับ รายละเอียดเนี่ยดูในคลิปซึ่งโพสต์ลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างนะครับ สนใจลองไปดู ตัวปลั๊กเป็นแบบสามขามีกราว พิกัด สิบ แอมป์ หัวปลั๊กดูแล้วก็แน่นหนาใช้ได้ครับ สายไฟรองรับแรงดัน สามร้อยถึงห้าร้อย โวลต์ ทนอุณหภูมิได้ เจ็ดสิบ องศา ก็มาตรฐานทั่วไปครับ มีขนาดตัวนำนะครับ สามเส้น แต่ละเส้นนี่ก็ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดห้า square มิลนะครับ ข้อสังเกตคือไม่ถึงขนาด หนึ่ง square นะครับ ซึ่งก็จะดูน้อยไปนิดนึง ถ้าไปเปิดตารางเนี่ยจะพบว่าขนาดสายนี้ก็รองรับกระแสได้เพียงพอนะครับ เพื่อที่จะประเมินว่ามันไหวไหมนะครับ เราก็จะเปิดฝาดูด้านใน ถ้าตัวปลั๊กหรือสายภายในไม่ได้ขนาด มันก็อาจจะละลายไหม้ได้ ซึ่งเป็นอันตรายนะครับ โอเค ตัวสกรูเป็นแบบสามแฉก ก็ต้องใช้ไขควงสามแฉกโดยเฉพาะ คือถ้าเอาไขควงสี่แฉกทั่วไปเนี่ย ปลายจะเป็นแบบด้านขวา ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ต้องใช้แบบสามแฉกด้านซ้ายครับ ซึ่งอาจจะหายากหน่อย ลงมือถอดครับ ไล่ถอดสกรูทั้งหมดออกมาดูการต่อสายนะครับ การบัดกรีดูแน่นหนาใช้ได้ ตัวนำหรือสายไฟที่ไปยังปลั๊กแต่ละตัวนะครับ ดูแล้วก็มีความแน่นหนา ขนาดหน้าตัดดูแล้วหนาพอสมควรครับ น่าจะเกิน หนึ่ง ตารางมิลลิเมตร หรือ square มิลลิเมตรนะครับ ขั้วของปลั๊กแต่ละตัวก็แทบไม่มีรอยต่อนะครับ ถือว่าโอเคนี่นะครับ พื้นที่หน้าตัดตัวนำถือว่าดีในระดับหนึ่งครับ ว่า สิบ แอมป์เนี่ยก็ควรจะมีพื้นที่อย่างน้อย หนึ่ง square มิล อันนี้เป็น circuit breaker ครับ ตัวตัดวงจร มีหลอดไฟเรืองแสงครับ อันนี้คือไม่ใช่แค่สวิตช์กดปิดเปิดธรรมดานะครับ สังเกตสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมมีคำว่า โอ แอล หรือ Overload ซึ่งตัวเนี้ยก็คือตัวที่ทำหน้าที่ตัดกระแสไฟเกิน หรือ Overload Protection นะครับจากที่ดูเนี่ยตอนนี้เขียนไว้พิกัด สิบ แอมป์ เริ่มทดลองเสียบชาร์จครับ เอาสายพ่วงมาเสียบ เลือกหัวที่แน่นๆครับ เสียบหัวชาร์จเข้ากับตัวรถ มาที่ปลั๊กพ่วงครับ ปิดสวิตช์หรือเบรกเกอร์ไว้ก่อนนะครับ เสียบปลั๊ก portable charger โดยเลือกตัวที่ใกล้ที่สุดกับสายที่จ่ายไฟเข้านะครับ เพื่อลดระยะทาง ลดความต้านทานให้น้อยที่สุด แล้วก็เลือกอันที่แน่นๆนะครับ สายชาร์จเข้าตัวรถครับ ท่านอาจจะได้ยินมาว่าเวลาชาร์จเนี่ยให้คลี่สายให้หมด จริงๆแล้วไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ขณะชาร์จเนี่ยสายเนี่ยมันไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยู่ในที่โล่ง มันไม่ได้อยู่ในท่อ ก็ไม่จำเป็นครับ อันนี้ตัว portable charger ครับ ที่ควรจะต้องคลี่สายคือปลั๊กพ่วงตัวนี้ครับ เพราะว่าสายเนี่ยมีขนาดเล็ก ส่วนสายที่เข้าตัวรถเนี่ยเป็นสายใหญ่ไม่เป็นไร จับอุณหภูมิสายไฟปลั๊กพ่วงนะครับ เปิดสวิตช์เริ่มชาร์จครับ อุณหภูมิมันจะขึ้นเร็วมาก เพราะว่าสายมีขนาดเล็กนะครับ ก่อนชาร์จเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสอง องศากว่าๆพอชาร์จไประยะหนึ่งนะครับ ก็ลองจับจับดูต้องไม่ร้อนมาก หรือดมดมสูดกลิ่นดูนะครับ มันจะต้องไม่มีกลิ่นเหม็นไหม้ อันนี้ผ่านไปแล้ว ยี่สิบ นาทีนะครับ ตัวปลั๊กเนี่ยไม่ร้อนมาก สายไม่ร้อนมาก ไม่มีกลิ่นเหม็นไหม้ แต่ปรากฏว่าตัวเบรกเกอร์เนี่ยตัดไปแล้วนะครับ ยี่สิบ นาทีตัดไปแล้ว ก็เท่าที่ดูนะครับ สรุปได้ว่าเบรกเกอร์ Max สิบ แอมป์ในตัวปลั๊กพ่วงนี่นะครับ ไม่สามารถทนได้แบบต่อเนื่อง ประมาณว่าพิกัด Max เนี่ยไม่ใช่ continuous นะครับ คือไม่ใช่แบบต่อเนื่อง มันก็เลยตัดวงจรไปก่อน ก็ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ตัดไปแล้ว สรุปว่าปลั๊กพ่วงรุ่นนี้นะครับ ใช้ต่อพ่วงสำหรับ portable charger กระแสชาร์จ สิบ แอมป์ไม่ได้นะครับ ยี่สิบ นาทีเนี่ยตัดไปแล้ว แต่ปลั๊กพ่วงขั้วปลั๊กเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ยังอยู่ในสภาพดีมาก รอสักพักหนึ่งก็กลับมาชาร์จต่อได้อีกนะครับ ซึ่งถ้าชาร์จต่อไปอีกสักระยะหนึ่งมันก็จะตัดอีกแบบเดิม ทีนี้มีข้อแนะนำว่าอย่างนี้ครับ ถ้าใครหาซื้อปลั๊กพ่วงสำหรับ portable charger สิบ แอมป์นะครับ แนะนำอย่างนี้ หนึ่ง หัวเสียบต้องรองรับพิกัดกระแส สิบหก แอมป์นะครับ แล้วก็ สอง ใช้สายไฟขนาดอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า square มิลครับ ต้อง หนึ่งจุดห้า เต็มนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้มีพวกปลอมเยอะ คือสายเนี่ยไม่ได้ หนึ่งจุดห้า เต็ม แต่ว่าเขียนไว้ว่า หนึ่งจุดห้า คือถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยต้องไปวัดที่ทองแดงเลยนะครับ หรือถ้าให้ชัวร์นะครับ ใช้ขนาดสายไฟ สองจุดห้า square มิลไปเลยนะครับ ปลอดภัยกว่า แล้วก็ข้อสามนะครับ สายที่ใช้เนี่ยต้องรองรับแรงดันไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเขียนที่สายว่า สามร้อยทับห้าร้อย โวลต์เนี่ยก็โอเคนะครับ ใช้ได้ ข้อสามเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหา คำถามว่า ควรมีเบรกเกอร์ไหมครับ จะมีเบรกเกอร์หรือไม่มีก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการเดินสาย คือถ้าปลั๊กเต้ารับมีการเดินสายมาโดยเฉพาะเลย ไม่รวมกับเครื่องใช้อื่นนะครับ แล้วก็มีเบรกเกอร์คุมอยู่แบบนี้ จะมีเบรกเกอร์หรือไม่มีก็ได้ครับ เพราะว่ามันมีเบรกเกอร์คุมอยู่แล้ว แต่ถ้าปลั๊กเต้ารับใช้ร่วมกับเครื่องใช้อื่นๆ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็ควรจะมีเบรกเกอร์ที่ปลั๊กพ่วง ก็แต่จริงๆนะครับ มันไม่มีก็ได้นะครับ เพราะของผมเองเนี่ย ตอนใช้ portable charger ก็เสียบกับปลั๊กลงรถ ซึ่งก็เป็นปลั๊กชั้นล่างที่มันร่วมกับเครื่องใช้อื่นๆนั่นแหละ แล้วก็ปลั๊กพ่วงนี่ก็ทำเองไม่มีเบรกเกอร์นะครับ มันก็สามารถใช้ได้ แต่ถ้าให้แนะนำนะครับ มีเบรกเกอร์ก็ดีนะครับ เสริมความปลอดภัยอีก step หนึ่ง โอเค ถ้ามีเบรกเกอร์นะครับ ถ้าเอาแบบมีตัวเบรกเกอร์ก็ควรจะใช้เบรกเกอร์แบบตัวใหญ่ๆไปเลยนะครับ เช่นพิกัด สิบหก แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ แนวๆนี้ เบรกเกอร์ตัวเล็กๆ แบบปลั๊กพ่วงที่ทดลองให้ดูเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ครับ มันเป็น max พิกัดแบบ max นะครับ จะไม่ใช่ continuous พวกที่เป็นสวิตช์เล็กๆ มีไฟเรืองแสงแบบนี้ไม่แนะนำครับ ทีนี้ถ้าปลั๊กพ่วงแบบไม่มีเบรกเกอร์นะครับ ก็สามารถใช้ได้ แบบนี้ คือตรวจสอบหัวเสียบนะครับ ให้มีพิกัดรองรับ สิบหก แอมป์ ขนาดสาย สองจุดห้า square มิลลิเมตร นี่โอเคนะครับ แบบโรสายไฟยาวๆ ถ้าสายขนาด สองจุดห้า square มิลเต็มก็ใช้ได้ครับ ทีนี้พวกโรยาวๆเนี่ยขณะใช้งานถ้าเราระยะเราไม่ได้ยาวมาก มันจะม้วนอยู่ในโรมันครับ ถ้าจะให้ดีก็ควรจะคลี่สาย ก็ต้องดูนะครับ มันร้อนมากไหม ถ้ามันไม่ได้ร้อนมากอะไรก็ไม่ต้องคลี่ แต่ถ้ามันร้อนมากก็คลี่ให้มันระบายความร้อนนะครับ ถ้าโรสายไฟมีสวิตช์ปิดเปิด ที่มีไฟเรืองแสงนะครับ อันนี้ไม่ควรใช้ เพราะสวิตช์แบบนั้นเนี่ยจะทนพิกัดกระแสไม่ค่อยสูง ไม่ควรใช้นะครับ แล้วก็ควรใช้ปลั๊กแบบที่มี ground หรือสามขา ควรจะมี ground จริงๆครับ เพราะปลั๊กบางตัวเนี่ยมีสาย ground ก็จริงแต่มันหลอกๆไว้นะครับ คือมีสามขาแต่ ground เนี่ยไม่มีเขียนหลอกไว้ อุปกรณ์ที่ไม่ควรใช้ครับ ตัวอะแดปเตอร์ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ Max สิบ แอมป์ ซึ่งอาจรองรับ Max ได้ช่วงสั้นๆนะครับ แต่การชาร์จรถเนี่ยมันจะต้องใช้แบบ continuous คือแบบต่อเนื่องยาวๆ ดังนั้นพวกนี้ไม่ควรใช้ ปลั๊กพ่วงแบบนี้ก็ไม่ควรใช้ครับ หัวปลั๊กมีขนาดเล็ก สายก็มีขนาดเล็กนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ถึงหนึ่ง square มิล แล้วก็นอกจากสายพ่วงนะครับ เราก็จะต้องมาตรวจสอบปลั๊กที่บ้านครับ ตัวปลั๊กที่เราจะเอาสายไปเสียบนี่แหละครับ ว่าปลั๊กตัวเมียนั้นน่ะมันรองรับ สิบหก แอมป์หรือเปล่านะครับ ขอย้ำว่าเสียบแล้วเนี่ยต้องรู้สึกแน่นๆนะครับ ถ้าปลั๊กเสียบแล้วหลวมเนี่ยมันจะเกิดการอาร์ค จะทำให้ตัวปลั๊กเนี่ยไหม้ได้ ไว้จะทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับการตรวจสอบแล้วก็การเตรียมปลั๊กที่บ้านนะครับ สำหรับการชาร์จด้วย portable charger ยังไงลองติดตามดูนะครับ ก็อีกครั้งนึงครับตัวปลั๊กพ่วงเนี่ย สามารถทำเองได้นะครับ ในคลิปก่อนหน้าได้แสดงการทำสายพ่วงไว้นะครับ เรียกว่าใช้งานจริง ชาร์จ สิบ แอมป์ชาร์จยาวๆได้สบายๆ อันนี้ใช้มาแล้วนะครับ ยืนยัน ลิงก์อยู่ใน description ด้านล่างนะครับ ลองไปดูเผื่อมีประโยชน์ครับ สำหรับท่านที่สนใจคลิปอื่นๆของผมนะครับ ลองกดที่ช่อง แล้วก็วิดีโอหรือ playlist นะครับ เผื่อจะเจอคลิปที่เป็นประโยชน์ครับ แล้วก็กด subscribe ครับ เผื่อได้รับคอนเทนต์หรือข้อมูลอื่นๆที่มีประโยชน์ต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ